สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะกสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สอง กับ หนึ่ง นะคะ เราจับ สอง กับ ห้า ให้เนาะ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 แปด ห้า เก้า นะ จับคู่ก็สองหนึ่งหนึ่งสองสองห้าห้าสองสองแปดแปดสองห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สามตัว เพื่อนๆจะจับเอาแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้เด้อ นี่ แนวตั้งนี่ นี่ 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 ถ้าแนวนอนก็อย่างนี้ ถ้าแนวเฉียงก็อย่างนี้นะ อืม ระวังห้าห้าเบิ้ลเด้อ หนึ่งหนึ่งห้าห้านะ ต่อไปสามัคคีวี สามกับเจ็ดหนึ่งกับห้านะคะ สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้าสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้านะคะ สามห้าหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด ห้าเจ็ดสามได้เด้อ นี่ห้าเจ็ดสามขึ้น ตายขึ้นนะคะนี่ แปดเจ็ดหนึ่งแปดห้าเจ็ด จับคู่ก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสามสามห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ สามห้าหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้าเนาะ สามหนึ่งห้าหนึ่งสามเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ หนึ่งกับห้ามาเหมือนกันเด้อต่างกันแปด แปดกับสองสามกับเจ็ดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ห้าแปดเจ็ดเด้อ ห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดเนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์ให้ด้วยเด้อ อันนี้แนวทางที่ลงที่ทำนี่ง่ายที่สุดเลยนะนี่มันมีหลายแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางนี่ใช้หัวสมองคิดเด้อไม่ต้องมาถามมาใช้ส่วนไหนคิดนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ รู้สึกว่าเราจะไม่ได้ลงเด้อ เพราะเราต้องนั่งรถแอมบู รีเฟอร์คนไข้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมคลิปทุกคลิปบางทีมันก็ไม่ออกตรงเด้อมันออกสลับกันนะ